Rocket Raccoon อัจฉริยะวิศวกรรม MacGyver แห่งจักรวาลมาเวล ถ้าว่ากันในเชิงความฉลาด Rocket Raccoon มักจะเป็นตัวละครที่ถูกมองข้ามไป แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ย เขาคือหนึ่งในนักประดิษฐ์ที่เก่งกาจในมาเวลเลยนะ สิ่งประดิษฐ์ของเขาแต่ละอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่อะนะ เพราะว่าทรัพยากรที่เขามีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบเพียงพอเหมือนกับคนอื่นๆ ในหลาย ๆ แง่เนี่ย Rocket อาจจะถูกเปรียบเทียบกับ MacGyver แห่งจักรวาลมาเวลเลยก็ว่าได้นะ เขามักจะติดอยู่กับสถานที่เปลี่ยวในอวกาศอยู่บ่อยครั้ง โดยมีทรัพยากรที่จำกัด แต่เขากลับสามารถหาวิธีสร้างอุปกรณ์ที่แบบโคตรเจ๋งอะจากเศษซากเหล่านั้นได้อยู่เสมอ ซึ่งก็ไม่ต่างอะไรกับโทนี่สตาร์คที่สร้างชุดไอรอนแมนตัวแรกได้จากเศษเหล็กในถ้ำ Rocket เองก็สมควรได้รับการยกย่องไม่ต่างกัน เพราะเขาก็ทำอะไรแบบเนี้ยบ่อยกว่าโทนี่อีก แม้ว่าตัวของ Rocket อาจจะไม่ได้ถูกพูดถึงในด้านความฉลาดอย่างชัดเจน ด้วยท่าทางที่บ้าคลั่ง เจ้าอารมณ์ เสียงดัง และรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูแบบเออ ก็แรคคูน แต่ Rocket Raccoon ก็เป็นหนึ่งในมันสมองด้านวิศวกรรมที่ยอดเยี่ยมที่สุดใน Marvel Comics เลย ด้วยความสามารถในการสร้างอุปกรณ์ใหม่ๆ ที่เจ๋งโคตรๆจากทรัพยากรที่ไม่มีจำกัดอะและนอกจากนี้นะครับ เขายังได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นนักวางแผนที่เจ้าเล่ห์และเป็นผู้นำทีมที่เก่งกาจเมื่อเขาได้บัญชาการทีม Guardian of the Galaxy อีกด้วย นอกจากความสามารถทางกายภาพที่มันแบบว่องไวแล้ว ความฉลาดที่สามารถสร้างอุปกรณ์ต่างๆ ได้ จากทรัพยากรที่มันมีจำกัดจำเขี่ยมากๆ และความเชี่ยวชาญในการใช้อาวุธปืนที่หลากหลายของเขา Rocket Raccoon จึงนับว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกที่โดดเด่นที่สุดในทีม Guardian of the Galaxy อย่างไม่ต้องสงสัยเลย